เป็นมีชื่อเสียงมานานแล้วนั่งเลยครับ
ขอบคุณครับ
ฉันชื่นชมนะ
ขอบคุณครับ
ฉันชื่นชมจากใจจริงจริงๆก่อนอื่นเลยเรื่องน้ำหนักเมื่อกี้อาพูดผิดหรือเปล่าลูก
ไม่ผิดครับ
ไม่ผิดนะท่านผู้ชม
คืออ้วนแต่เด็กครับแต่เด็กน้อยเลย
โอ้ อ้วนแต่
ใช่ครับตั้งแต่คลอดมาพ่อเล่าให้ฟังว่าดึกๆก็กินนมประมาณ10 ขวดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนั่นบ้าแล้วลูกถ้าคุณคิดที่ควรจริงๆเหรอ
จริงๆครับดึกๆอ่ะใช่แบบว่าหมดแล้วก็ร้องหมดแล้วก็ร้องอย่างเงี้ย
เหรอ อ๋อเขาก็เลยจับใส่จับใส่จับใส่
ใช่จับใส่จับใส่
นั่นเพราะนั่นเป็นความผิดพ่อแม่เธอนะก็เขาเลยอ้วนขึ้นมาเรื่อยๆ
อ้วนครับเชื่อเป็นภาพจำนั้นมาตลอดเลย
เหรอ แล้วโดนล้อไหม
มีบ้างครับ
อ๋อมีบ้างแสดงว่าเธอเป็นอ้วนน่ารักเดี๋ยวเลยมีบ้างไม่ได้โดนเยอะ
ก็คือตอนประถมอ้วนแล้วแบบว่าเราเป็นเด็กผู้ชายแล้วชอบเล่นต่อสู้แล้วพอเราตัวใหญ่เราก็แบบเราก็แรงเยอะกว่าคนอื่นเงี้ย
อ๋อ ใจแอน
ใช่
ในโดเรมอนเลยใช่ไหมคือเพราะฉะนั้นคนก็จะไม่มายุ่งกับเรา
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยสบายไปส่วนหนึ่งแต่ชีวิตที่บ้านไม่ได้สบาย
ใช่ครับ ไม่ได้สบายครับคุณพ่อขับวินคุณแม่เมื่อก่อนทำเป็นพนักงาน